โอ้โห สัตหีบมีฝนมาแล้วครับ หลังจากที่เรารอกันมานานฮะ น้าเล็กก็ปล่อยให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาอยู่ <laughs> ผมไม่มีปัญญาที่จะหิ้วน้ำมารดฮะนะ นี่ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะตกหนักหรือเปล่านะแต่ว่าก็ นี่แหละฮะ ดู ไม้เราชุ่มฉ่ำเลยฮะเนี่ยต้นตะแบกนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ว้าวเช้าวันอาทิตย์ชุ่มฉ่ำเลยครับพี่น้อง หลังจากรอมานาน โอ้โหมาแล้วครับมาฝนนี่เริ่ม หนักเม็ดเข้าทุกทีทุกทีละมา หลังจากที่เราห่างหายกันไปนาน ขอสักหน่อยนะนะ โอ้โห มามามา สาดเข้ามาฮะนะ ไม่มีลมอย่างนี้ชอบมากๆเลยดูดงกล้วยหอมทองของเทพมิตรอือหือสดชื่นเลยครับสดชื่นเลย เจอฝนแบบนี้ ดินชุ่มแน่นอน นี่โอ้โห ลงมาฮะฝนตกลงมาเนินฮะ ชุ่มฉ่ำเลยฮะน้ำในคลองของเรา ต้นไม้เขียวชอุ่มนี่ ดงตะเคียนป่าเห็ดของเรารับรอง มีได้เห็ด อีกรอบแน่นอน อันนี้เป็นต้นมะตูมฮะนะ ก็มีลูกนะยังมีลูกเยอะนะฮะนะฮะ ลูกดกเลยฮะมะตูมอ่ะ เห็นไหม ต้นนี้ก็อายุเกือบสิบปีแล้วนะ โน่น ดงพุทราต้นพุทรานะก็เก็บกินประจำเลย นะ เนี่ยมีอยู่สองต้นฮะเนี่ยต้นพุทรา นี่อยู่ริมคลองฮะนะ มะขามก็มีนะนะนะฮะนะต้นมะขาม มีสองต้นฮะตรงนี้ ทั้งมะขามทั้งมะม่วง ดกฮะมะขามต้นนี้ดก มะขามเปรี้ยว ดูฝั่งระยอง ฝนมืดเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะตกหนักนะทางฝั่งระยอง อ่ะครับผมบรรยากาศดีๆแบบนี้เก็บมาฝากกันฮะนะสัตหีบเราฝนตกแล้ว นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ